สวัสดีครับ วันนี้ตั้ม Ksspeed จะมานำเสนอรถนางฟ้าสวยๆนะครับ SUV Honda HR-V นะครับรุ่น 1.8 E Limited นะครับนะปี 2016 นะครับคันนี้ 16 แท้นะ สีขาวมุกนะครับ Limited ของเราเนี่ยได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่นะครับ Daylight ยาวๆ สวยๆนะครับ ตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ได้ล้อแม็กขอบ 16 นะลายสวยๆนะครับ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วด้วยนะครับ เส้นสายนะครับ ตัวรถดูดีมากนะครับ ดูสปอร์ตนะครับนะดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับ ไฟท้ายนะครับ Limited เป็น LED แล้วนะครับนะเป็นไฟท้าย LED นะตัว Limited ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับ เครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย E85 นะครับ มีสปอตไลท์ไฟเบรกด้วย 3 สวยงามนะครับ แล้วก็ภายในมาดูกันภายในเป็นภายในโทนสีดำนะ ได้เบาะหนังแท้ทั้งคันนะครับนะเบาะหนังก็ใหม่ๆ ตึงๆเลยนะครับ ไม่มีการใช้งานมาก คันนี้สภาพป้ายแดงนะผมบอกเลยนะครับนะกลับมาดูข้างในกันนะครับ อันนี้ Limited ก็ได้เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ได้เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับนะกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับ คู่หน้านี่เป็นออโต้แล้วนะขึ้นหน้าเป็นออโต้แล้วนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีmultifunction สองข้างแล้วนะครับ มีcruise control ด้วยนะครับ มีบลูทูธด้วยนะครับ มีpaddle shift นะพิเศษนะ มีpaddle shift เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับนะกุญแจเป็น keyless นะครับ เป็นกุญแจ keyless เนาะ ปุ่มสตาร์ทนะครับนะนี่ปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับนะเกียร์ออโต้คันนี้นะพิเศษเนี่ยตอนนี้เป็น piano black นะครับ สีเงางามนะครับ ดูหรูหรานะครับแอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับ จอวิทยุ touch screen นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับนะกล้องมองหลังคันนี้ก็ได้ความปลอดภัยนะมีแอร์แบ็ก8ลูกนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน1,800นะเป็นยังไงเครื่องยนต์1,800ก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะเพราะไงได้ E85 แล้วนะครับนะร้านเรานะรับประกันโครงสร้างนะไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับนะอันนี้ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะครับ มีมอกยังอยู่นะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับนะสังเกตได้นะมอกอยู่ติ๊กเกอร์ยังอยู่นะเครื่องเดินเรียบนะครับ เดินนิ่มนะครับ ไม่มีสั่นนะครับ เครื่องยนต์เกียร์นะครับ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มองหารถ SUV สวยๆนะคันนี้เลยนางฟ้านะปี 16 คันนี้นะครับ รุ่น Limited นะครับเนาะไฟหน้า daylight ไหมสวยงามไหมนะครับคันนี้นะครับตลาดนะ ตั้งกันอยู่นะ 700,000นะครับ วันนี้นะครับไลฟ์นี้ตั้มคนดีคนเดิมนะ พิเศษเลยลดให้เลยนะ 20,000นะลดไปเลย 20,000นะครับ อยู่ที่ 680,000 บาทนะครับ 680,000 บาท ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ 13,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้ารายได้ 26,000 ขึ้นไปนะครับ ซื้อได้เลยนะครับ ประวัติดีเครดิตดีนะครับ ซื้อคนเดียวได้เลยกำสลิปมาหาตั้มนะครับ วันเดียวรู้ผลนะครับ มาหาตั้มได้เลยนะครับ ตั้มคนดีคนเดิมนะ โทรมาไม่ถูกนะครับ โทรหาตั้มได้ 2 254 2265 ร้าน Ksspeed เราอยู่วัดกระทุ่มนะครับหรือประเวศนะครับอยู่ถนนอ่อนนุชอยู่ระหว่างซอยนุช65 ถึง 67 นะครับนะลูกค้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาหาตั้มได้คนดีคนเดิม คลิปนี้นะขอฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งต่อไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เอกสารที่ต้องใช้นะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ ลูกค้าสลิปนะ ผมให้วันเดียวนะ รู้ผลได้เลยนะ มาเช้าเย็นรับรถได้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้นะครับ เริ่มต้น 2.79 นะครับนะอยากได้อะไรอยากออกรถใช้เงินเท่าไหร่เข้ามาหาตั้มคนดีคนเดิมจัดให้นะครับ นะฝากด้วยครับ รถนางฟ้า HR-V E Limited ปี 2016 ขาวมุก ขอบคุณครับ